สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเองก็ขออนุญาตครับมาพูดคุยกันเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็จะเป็น พระสมเด็จหลังข้าวสารดำ5เมล็ดนะครับ หรือพระสมเด็จหลังยันน้ำเต้าข้าวสารดำ5เมล็ดนะครับ ก็เป็นพระสมเด็จที่ออกวัดไพศาลศักดารามอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ถือว่าเป็น พระสมเด็จที่หลวงพ่อกวยท่านนะครับ มีการปลุกเสกนอกวัดครับผม แล้วก็พุทธคุณก็ต้องถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ แล้วก็มีความหมายดีๆ เนื่องจากว่า ด้านหลังขององค์พระสมเด็จเนี่ยมีเมล็ด ข้าวสารดำนะครับ อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นของ ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ แล้วก็เนื้อของพระสมเด็จนะครับ จะเป็นเนื้อผงมหาพุทธคุณนะครับผม ผสมกับข้าวสารดำ ด้านหลังนะที่ผมบอกว่าจะมีการฝังข้าวสารดำอยู่5เมล็ดนะครับ แล้วก็ดำเนินการจัดสร้างเนี่ยตั้งแต่ปีพ.ศ. 2513 ถึง 2515 นะครับ ที่มีการลงบันทึกเอาไว้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆที่มีการลงบันทึกเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขออนุญาตภาพพระนะครับ ให้กับทุกๆคนได้ ชมบารมีกันนะครับผม โดยการจัดสร้างนะครับก็จัดสร้างที่วัดไพศาลศักดารามนะครับ โดยสมเด็จพระวีรยานมุนี อดีตเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เป็นประธานจัดสร้างโดยประกอบพิธี มหาพุทธาภิเษกครับ อย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ ประวัติของข้าวสารดำเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่า มีมาตั้งแต่สมัยของพ่อขุนผาเมืองนะครับ เจ้าเมืองราชนะครับ ประวัติศาสตร์มีการกล่าวไว้มีการลงบันทึกไว้ว่าพ่อขุนผาเมืองเนี่ยทำการปลุกเสกข้าวสารดำเนี่ยแหละครับ เพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับทหาร ในยามที่ต้องออกสงครามนะครับ และมีพระเกจินะครับมาร่วมปลุกเสกนะครับ นอกจาก สมเด็จพระวิรยานมุนี อดีตเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วเป็นประธานจัดสร้างนะครับ ก็จะมีหลวงพ่อทบนะครับ วัดชนแดนที่ จังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับ จังหวัดชัยนาท หลวงพ่อพริ้งวัดโบสถ์โก่งธนูจังหวัดลพบุรีครับ แล้วก็หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสิงห์บุรีครับ แล้วก็หลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์ลพบุรีครับ อันนี้เป็นต้นนะครับสำหรับเกจิที่มาร่วมปลุกเสก แต่ละพระเกจิที่มาร่วมปลุกเสกนะครับ ถือว่าเราได้ยินชื่อเสียงนะครับ แล้วก็เป็นที่เลื่อมใสของลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่ให้ความเคารพในเครื่องรางพระเครื่องของท่านนะครับ มีประสบการณ์ ทุกเกจิเลยนะครับแล้วก็ยังเป็นการร่วมปลุกเสกนอกวัดของหลวงพ่อกวยท่านด้วยนะครับต้องถือว่าเป็นพระที่เราอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะผ่านตาเราบ้างแต่อาจจะไม่ทราบ ว่าประวัติการจัดสร้างหรือที่ไปที่มาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับจริงๆแล้วพระต้องบอกว่าผมก็ไม่แน่ใจราคาปัจจุบันนะครับแต่เขาบอกว่าราคาอาจจะไม่สูงมากแต่สำหรับมวลสารนะครับผงพุทธคุณต่างๆตลอดจนข้าวสารดำที่มีการฝังอยู่ที่หลังองค์พระสมเด็จนะครับก็ถือว่ามีพุทธคุณอย่างสูงเลย พระสมเด็จหลังยันน้ำเต้านะครับฝังข้าวสารดำเนี่ยนะครับออกวัดไพศาลศักดารามเพชรบุรีนี่แหละครับพิธีน้ำหลวงหลวงพ่อกวยท่านก็ไปร่วมปลุกเสกด้วยนะครับแล้วก็มีการบันทึกว่าท่านยังนำกลับมาเพื่อแจกให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่วัด โฆสิตารามด้วยนะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปบอก เล่าให้พี่ๆฟังว่าเวลาที่พระเกจิอาจารย์แต่ละท่านไปปลุกเสกนอกวัดที่วัดไหนก็ตามนะครับก็จะมีการเหมือนกับจัดส่วนหนึ่งเนี่ยให้ท่านเนี่ยกลับมาที่วัดเพื่อเป็นการ แจกจ่ายให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับหรือคนใกล้ชิดของท่านด้วยนะครับแล้วต้องบอกเลยนะครับว่า หลังจากนั้นแล้วเนี่ย ทุกคนเลยเข้าใจกันว่าเป็นพระที่หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านมีการทำเองครับต่อมามีการเขาเรียกว่าสืบเรื่องราวของพระรุ่นนี้ครับแล้วก็โดยนักสะสมพระของทางจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยก็ได้มีการนำข้อมูลมาบอกว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านได้ไปปลูกเสกที่วัดนี้จริงๆนะครับผมแต่ว่าพระเนี่ยเป็นการจัดสร้างที่วัดท่านมีการนำกลับมาแจกจ่ายแต่ว่าท่านไม่ได้เป็นคนจัดสร้างตรงนี้ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยต้องอธิบายให้ทุกๆคนเข้าใจก่อนเผื่อบางทีเราไปเห็นนะครับแต่ว่า ในเขาเรียกว่าในโปสเตอร์นะครับรวมวัตถุมงคลของวัดโฆสิตารามเองเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นพระรุ่นนี้อยู่ใน โปสเตอร์เหมือนกันนะครับก็จะมีทั้งแบบหลังเรียบแล้วก็หลังยัน ข้าวสารดำนี้นะครับในหนังสือเนี่ยมีการแจ้งเอาไว้ หลายความเชื่อเหมือนกันนะครับอย่างที่ผมจะบอกกับทุกๆคนนะครับเพราะว่าในความเชื่อเนี่ยเขาบอกว่าเมล็ดข้าวสารดำเนี่ยคนโบราณถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ครับที่อยู่รอบๆของพระธาตุ นะครับบางคนก็ไปขุดไปหากันนะครับเป็นแท่งมั่งเป็นอะไรมั่งนะครับเป็นผลึกบ้าง ด้วยอำนาจแห่งพระ เขาเรียกพุทธคุณเนี่ยนะครับเมล็ดข้าวสารดำเนี่ยจะได้รับพลังแห่งพุทธานุภาพจากองค์พระธาตุเจดีย์ครับที่แผ่บารมีออกมานะครับรอบๆพระธาตุเป็นเวลาหลายพันปีที่มีการบันทึกเอาไว้ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องเล่า ก็ทำให้เมล็ดข้าวสารดำเนี่ยเกิดความศักดิ์สิทธิ์มากและมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองนะครับเชื่อกันว่ามีเทวาอารักษ์ รักษาเอาไว้ครับทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ และยังจัดเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีแม่โพสพนะครับเป็นผู้ดูแลรักษา มีฤทธิ์อำนาจเนี่ยนะครับก็คืออาจจะเด่นในเรื่องของทางเมตตาโชคลาภนะครับทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ครับในบ้านเรือนทำให้ผู้ที่เป็นเจ้าของนะครับเม็ดข้าวสารดำหรือ องค์พระสมเด็จ รุ่นนี้นะครับมีกินมีใช้ไม่อดอยาก บางทีเราเกิดความสงสัยไหมครับเวลาที่เราเห็นเม็ดข้าวสารดำเนี่ยมี เกจิอาจารย์หลายท่านนะครับบางทีก็นำมาฝังไว้ตรง ข้างหลังพระเครื่องนะครับบางทีเราก็เห็นเป็นเม็ดข้าวสารสีดำเนี่ยบางทีเราก็อาจจะไม่ทราบความหมายว่า เป็นความหมายเด่นในเรื่องไหนพุทธคุณด้านไหนนะครับวันนี้ผมก็นำมาบอกกล่าวทุกๆคนนะครับสำหรับผู้ที่นิยมเลื่อมใสในวิชาไสยศาสตร์สมัยก่อนเนี่ยเชื่อว่าข้าวสารดำนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าคดข้าวสาร บางท่านก็เรียกว่าข้าวตอกพระร่วงนะครับในฐานะของเครื่องรางที่เกี่ยวกับเรื่องของความ แคล้วคลาดแล้วก็คงกระพันชาตรีครับ ในส่วนของข้าวสารดำหรือ คดข้าวสารเนี่ยนะครับจะมีขายตามตลาดพระเครื่องและก็ของขลัง ลักษณะจะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับขนาดเท่ากับข้าวสารจะมีสีน้ำตาลบ้างสีเทาจนถึงดำสนิทครับ ทั้งแบบผิวเรียบผิวขรุขระลักษณะแบบผลึกที่ผมบอกก็มีนะครับ บางร้านเนี่ยก็จะมีการใส่ขวดนะครับแล้วก็ขายกันเพื่อนำไปบูชา ตาม วัดนะครับบางแห่งเนี่ยก็อาจจะเอาไปใส่หลอดนะครับทำเป็นตะกรุดนะครับบางวัดที่มีการจัดสร้างพระเครื่องครับก็เอาไป แปะไว้ทางด้านหลังของพระเครื่องที่มีการจัดสร้างนะครับเพราะว่าเชื่อกันว่า มีอำนาจในเรื่องของป้องกันพวกไสยศาสตร์มนต์ดำนะครับแล้วก็ยังทำให้ผู้ที่บูชาเนี่ยอยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดนะครับแล้วก็ยังสามารถเก็บใส่ขวดไว้ที่บ้าน เป็นสิริมงคลหรือจะเอาไว้ที่ร้านนะครับเรื่องการค้าการขายเรียกลูกค้าโชคลาภก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของข้าวสารหินหรือข้าวสารดำหลายคนบอกว่าข้าวสารหินเนี่ยนะครับหรือข้าวสารดำเนี่ยแม้จะเป็นของทนสิทธิ์นะครับที่มีฤทธิ์มีอำนาจนะครับอยู่ในตัวแล้วก็ตาม หากเรานำเอาไปให้กับครูบาอาจารย์นะครับผู้ที่เรืองเวทนะครับปลุกเสกอีกครั้งหนึ่งเนี่ย จะทำให้ ข้าวสารตรงนี้นะครับข้าวสารดำเนี่ยมีอานุภาพมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็อย่างที่ทุกๆคนเห็นนะครับพระสมเด็จก็มีความสวยงาม มากๆนะครับเป็นธรรมชาติแล้วก็ยังมีครูบาอาจารย์มาร่วมปลุกเสกนะครับอย่างหลวงพ่อทบเองท่านก็เด่นในเรื่องของมหาอุดครับเป็นอันดับหนึ่งเลยตามที่มีการลงบันทึกไว้นะครับแคล้วคลาดเป็นอันดับ2และก็เมตตามหานิยมเนี่ยเป็นอันดับ3เลยนะครับหลวงพ่อกวยท่านเองก็ทุกคนก็ยอมรับอยู่แล้วครับว่าวัตถุมงคลของท่านที่มีการจัดสร้างมาเนี่ย เป็นที่ทราบกันดีในหมู่ของลูกศิษย์นะครับและก็ผู้ที่มีความศรัทธาว่าเป็นของดีมีพุทธคุณสูงครับมีประสบการณ์หลายต่อหลายคนมีการพูดถึงมีการกล่าวกันครับว่า วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครบเครื่องจริงๆครับ แล้วก็หลวงปู่คำมีครับผมหลวงปู่คำมีนี่ก็ท่านก็เป็นหนึ่งใน ลูกศิษย์ของสมเด็จลุนนะครับแห่งนครจำปาสัก ได้มีการศึกษาวิชากับหลวงปู่ศรีทัศน์นะครับแล้วก็ยังเรียนวิปัสสนาด้วย เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลของท่านนะครับก็จะมีชื่อเสียงมากๆเลยเป็นที่รู้จักตั้งแต่สมัยของสงครามอินโดจีนนะครับก็คือทหารเนี่ยจะมาขอเครื่องรางนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกรุดเนี่ยแหละครับเพื่อป้องกันตัวเองซึ่งปรากฏว่ามีประสบการณ์ครับ ทหารที่นำบูชาติดตัวไปเนี่ยสามารถที่จะกลับมา จากสงครามอย่างปลอดภัยนะครับไม่มีอันตรายเลย เนื่องจากว่าพกวัตถุมงคลที่เป็นของหลวงปู่คำมีนะครับทำให้ท่านมีชื่อเสียงมาก หลวงพ่อแพรเนี่ย หลายคลิปเลยครับผมบอกแล้วว่าเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับถือว่าสุดยอดมากๆเลยเพราะว่าท่านเองเนี่ยก็มีการศึกษาวิชาเรียกว่าสายเสกจากหลวงพ่อกวยด้วยนะครับแล้ววัดของท่านเองเนี่ยมีความเจริญมากๆยิ่งโดยเฉพาะ ชาวต่างชาติเนี่ยให้ความเคารพแล้วก็ ศรัทธาท่านมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าการขายวัตถุมงคลของท่านเนี่ยเช่าหาบูชาไปเนี่ยทำให้มีเรื่องของ มหานิยมเสน่ห์นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของแคล้วคลาดแล้วก็เขาเรียกว่าลาภผลโภคทรัพย์เนี่ย เพิ่มขึ้นจนเป็นที่แบบมีชื่อเสียงมากสำหรับหลวงพ่อแพรนะครับแล้วก็หลวงพ่อพริ้งนะครับ ก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแล้วก็มหาอุดก็ถือว่า แต่ละท่านเนี่ย วัตถุมงคลของท่านเนี่ยนะครับเป็นที่ต้องการและเสาะหาเพื่อที่จะไว้บูชา ดูแลปกป้องตัวเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการปลุกเสกครั้งนี้เนี่ยถือว่าพระสมเด็จเนี่ยต้องบอกเลยว่าพระสมเด็จนี่ ครบทุกด้านอยู่แล้วครับนะครับ ทุกอย่างอยู่แล้ว เมตตามหานิยมนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วยังเป็นแล้วก็ยังมีในส่วนของ เมล็ดข้าวสารดำที่ มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีพุทธคุณอย่างที่ผมกล่าวให้ทุกๆคนฟังนะครับ มาบวกมาเพิ่มเข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ย เผื่อเราได้มีโอกาสพบเจอสมเด็จ หลังเมล็ดข้าวสารดำ5เมล็ดนะครับ ก็สามารถที่จะ เก็บบูชานะครับ ติดตัวได้เลย ต้องบอกตรงๆนะครับว่าเป็นรุ่นที่เขาบอกว่า เมตตามหานิยมแล้วเกี่ยวกับเรื่องของโภคทรัพย์เป็นอย่างมากครับ ยังไง พี่ๆเพื่อนๆทุกคนลองดูนะครับ แล้วก็ผมว่าเป็นธรรมชาติ แล้วก็สวยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นของหลวงพ่อกวยที่ ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ นอกวัด แล้วก็สมมุติว่าถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเนี่ยนะครับ ไป ได้ข้าวสารหินหรือข้าวสารดำมานะครับ แล้ว ไม่ได้อยู่ที่องค์พระนะครับ อาจจะเป็นขวดอะไรอย่างเงี้ย การบูชานะครับ เขาบอกว่าควรจะวางไว้ต่ำกว่าพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็ต่ำกว่าเหรียญพระเกจิอาจารย์ และหากจะนำ ธาตุกายสิทธิ์หรือวัตถุอาถรรพ์ทางธรรมชาติพกติดตัวเนี่ย หรือทำเป็นตะกรุดนะครับ ขึ้นคอเนี่ยนะครับ ควรจะบอกกล่าวเทวดาประจำตัวให้ทราบก่อนเสมอ อันนี้มีการลงบันทึกเอาไว้นะครับว่าเราจะบูชา วัตถุอาถรรพ์ นะครับ ทางธรรมชาติติดตัวเราก็บอกกล่าว ขอพุทธคุณนะครับ อำนาจจากสิ่ง เหล่านี้ครับ ก็ให้เป็นคุณกับเรา ไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีโชค มีลาภนะครับ เข้ามาหาเรา อันนี้ก็ถือว่าเป็น วัตถุมงคลที่น่า บูชานะครับ หรือพกติดตัวนะครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนที่มีความสนใจนะครับ ก็ ลองดูครับ ลองหามาบูชากัน ก็ไม่ได้มีโทษหรืออะไรไม่ดีนะครับ สามารถป้องกันคุณไสยได้นะครับ เขาบอกว่ายังสามารถที่จะเอาไปแช่น้ำ นะครับ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาอาบเพื่อชำระล้างสิ่งไม่ดีจากร่างกายนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการรักษา โรคภัยไข้เจ็บก็ได้ นะครับ อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับ ต้องเป็นความเชื่อด้วย เพราะว่าก็ เป็นการค้นพบข้อมูลนะครับพอดีผมเพิ่งเจอพระสมเด็จ หลัง เมล็ดข้าวสารนะครับตรงนี้ข้าวสารดำก็จะมีที่วัดห้วยมงคลเหมือนกันที่ ขึ้นชื่อนะครับก็คือหลวงปู่ทวดข้างหลังฝังเมล็ดข้าวสารดำนะครับแล้วก็ที่วัดห้วยมงคลเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าหลวงปู่ทวดรุ่นที่มีเมล็ดข้าวสารดำฝังอยู่เนี่ย มีประสบการณ์นะครับคนที่บูชาส่วนใหญ่แล้วตอนนั้นผมไปเนี่ยจะเป็นการแจกฟรีนะครับก็ท่านก็จะวางเหมือนกับแฝงไว้ใครจะไป ทำบุญ10 บาท20 บาทนะครับมีสายสร้อยด้วยก็สามารถที่จะนำกลับ บ้านไปบูชาติดตัวไปฝากลูกฝากหลานได้แล้วรุ่นที่มีข้าวสารดำเนี่ยก็อาจจะเป็นการเช่าหาบูชาจากทางวัดซึ่งราคาไม่แพงแต่ว่าคนที่เช่าหาบูชาไปนะครับต้องบอกเลยว่ามีประสบการณ์มีโชคมีลาภนะครับ สำหรับคนที่วัดเองเคยเป็นข่าวมาแล้วว่าก็ถูกหวยเหมือนกันรางวัลที่1นะครับเป็นลูกศิษย์ของทางวัดห้วยมงคล นอกเหนือจากนั้นคนที่ไปเที่ยววัดห้วยมงคลนะครับไปกราบไปไหว้หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ แล้วก็ บูชาหลวงปู่ทวดเนื้อผงที่มีเมล็ดข้าวสารดำเนี่ย ฝังอยู่ด้านหลังเนี่ยกลับมาบูชา ก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับมีประสบการณ์มีการเล่ากันอะไรกันแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำข้อมูลแล้วก็ถ้ามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำข้อมูลเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดที่มีเมล็ดข้าวสารดำอยู่ข้างหลังเนี่ยมาให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ทราบกันนะครับเพราะว่าเราก็ทำทุกเกจิอาจารย์นะครับเผื่อว่าเป็นแนวทางหรือว่าเป็น พระเครื่องที่แต่ละท่านเนี่ยมีอยู่แต่อาจจะไม่ทราบที่ไปที่มาประวัติการจัดสร้างนะครับแล้วพุทธคุณเนี่ย ด้านไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขอเป็น นำข้อมูลมาเพื่อที่จะมาเล่าให้ พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับยังไงก็ลองดูนะครับสำหรับพระสมเด็จรุ่นนี้ครับก็ต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าต้องขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆเจ้าของภาพด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆข้อมูลที่มีการลงบันทึกเอาไว้นะครับข้อมูลอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ก็บอกว่ามีหลวงพ่อกวยท่านร่วมปลุกเสกมีหลวงพ่อทบนะครับมีหลวงพ่อแพรซึ่งถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงครับแล้วก็ วัตถุมงคลของแต่ละท่านเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่ามีประสบการณ์สำหรับเราเองก็เน้นเรื่องของ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนก็ให้มีแต่สวัสดิภาพครับเพราะทุกวันนี้เนี่ยอุบัติเหตุเห็นไหมครับมีแต่ข่าวกลางคืนนี่ดูครับมีแต่ข่าวอุบัติเหตุเดินอยู่ดีๆรถก็วิ่งมาชนนะครับบางทีเดินไปซื้อของอ้าวนักเรียนตีกันนะครับยิงปืนกันเราก็ไม่รู้ว่าจะพลาดมาถึงเรา วันไหนเวลาไหนนะครับแต่อย่างน้อยเรามีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจครับเป็นพระเครื่องนะครับซึ่ง ปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ที่เราเคารพนับถือนะครับอย่างน้อยไปไหนมาไหนก็ขออาราธนานะครับให้ท่านเนี่ยเมตตาปกปักรักษาคุ้มครองเราตามความเชื่อของคนพุทธนะครับยังไงก็เราก็มีความเชื่อเรื่องนี้ทุกอย่างมันบอกไม่ได้ครับว่าบางทีคนอาจจะหัวเราะเราครับว่า มันอะไรต่างๆนานานะครับแต่ว่าถ้าคนไม่เคยเจอเนี่ย คุณก็จะหัวเราะได้แต่คนที่เคยประสบเหตุการณ์ต่างๆมาแล้วเนี่ยนะครับในชีวิตเนี่ย ซึ่งเราหาคำตอบไม่ได้นะครับแต่เราก็บอกได้เพียงความเชื่อความศรัทธาว่าเรานับถือ ครูบาอาจารย์นะครับท่านก็เมตตาเรา แล้วก็ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองเรานะครับบางทีจากหนักก็ให้กลายเป็นเบานะครับแล้วก็ ทุกวันนี้ถึงพระเครื่องถึงเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็เป็นที่เสาะแสวงหาของลูกศิษย์นะครับซึ่งบางทีอย่างที่เราเคยทำคลิปมาครับเราก็ ต้องมีความทุกข์นะครับต้องมีปัญหาบางที อยากให้มันผ่านพ้นอยากจะให้มันข้ามไปได้นะครับก็ เราอาจจะต้องพึ่ง สิ่งที่ทำให้จิตใจเรารู้สึกว่า เราจะผ่านพ้นไปได้นะครับแล้วก็ผมเองก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับยังไงทุกอย่างเนี่ย มันต้องผ่านไปด้วยดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็เช้าแล้วนะครับที่สำคัญคือเราต้อง ใจเย็นๆแล้วก็มีสตินะครับยังไงก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เอ็นดูเมตตาผมนะครับก็เข้ามาพูดคุยมาแนะนำนะครับมาให้ข้อมูลแล้วก็คำพูดใดนะครับถ้าบางทีมันไม่ลื่นหูในทางพระพุทธศาสนานะครับหรือฟังแล้วมันติดติดขัดขัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นเหมือนกับธุรกิจเป็นช่องที่มันแบบเลิศหรูอะไรก็เป็นเพียงแค่วันนี้มามีอะไรดีก็มาบอกมาเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆฟังนะครับเผื่อว่ามีโอกาสได้พบเจอเหมือนกันหรือมีอยู่แล้วก็จะได้ทราบที่ไปที่มานะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าของภาพทุกภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับที่นำมาให้ทุกคนได้ชมแล้วก็ขอบคุณทุกๆข้อมูลที่มีการลงบันทึกเอาไว้ในเฟซบ้างใน Google บ้างนะครับยังไงผมก็ขออนุญาตหยิบข้อมูลมาเล่าให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่มีความสนใจได้รับทราบตรงนี้นะครับยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมก็จะพยายามทำ คลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ พระเครื่องของครูบาอาจารย์หลายๆท่านเอามาให้พี่ๆที่มีความสนใจในเรื่องนี้นะครับได้ดูได้ชมกันนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยเวลาไปไหนมาไหนนะครับสวัสดีครับผม